พาน้องโอปอหย่านมแม่นะคะ วิ่งเร็วมากนะคะ เดินตามไม่ทันเลย ไปนู่นแล้วนะคะ โอปอเดิน ริ้วเลยนะคะโอปอ ก็ ยังไม่เคยเดินไกลขนาดนี้นะคะ น่าจะแปลกที่ด้วย ก็ระยะทางก็ประมาณ1 กิโลนะคะ จากที่ที่เรา จะให้แม่ไพลินนะคะ พักอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วก็จะพาน้องโอปอนะคะ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านน้องโอปอแฟมิลี่เนาะนะคะ <coughs> วิ่งไม่ทัน <laughs> วิ่งไม่ทันโอปอเลย โอปอพาแม่วิ่งนะคะ มันสีเหยียบโซ่ล่มนั่นนะ <laughs> จะฝ่าวไปใส่ นะคะ กลัวน้องโอปอ จะเหยียบโซ่ล้มนะคะ แม่ก็ จับโซ่ดึงให้นะคะ เมื่อกี้โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ เป็นความห่วงใยของแม่เนาะนะคะ น้องพลายเชือกนี้นะคะ จะพาน้องโอปอกลับบ้านนะคะ ส่วนแม่ไพลินก็จะอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหญ้านะคะ มีหญ้า เยอะเลยนะคะ แถวนี้ ก็มีเพื่อนควานช้างนะคะ มาช่วยกันเนาะนะคะ
ตัวนี้ใส่ตัวเดียวก็อยู่แล้ววะมันมัดแล้วอันนี้เลย
อยู่ไหมตัวเดียว
อยู่
มันไม่เล่นหรอก
นี่ขันตัวนี้ให้แน่นเลยนี่
เดี๋ยวตอนเย็นจะมาใส่ก็ได้ไม่ยากเราจะหาตะเกียบหน่อยมาใส่
นี่ตัวนี้ก็มัดอยู่แล้วตัวนี้ก็แค่ล็อกไอ้นี่ดึงไว้เฉยๆ
อยู่มัน
มาตามมา
เดี๋ยวค่อยอันนี้เอามา ขันยังของ
เอ้ย อยากว่าได้กินยาที่ได้กินที่ดอกงานมัดมือ
เซ็นก่อน
เป็นไรเทแล้ววะ
นี่ก็จะทำพิธีนะคะ เส้นนะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะนะคะ ว่าเราได้นำน้องช้างของเรานะคะ มาผูกตรงนี้นะคะ มา แยกน้องช้างนะคะ น้องโอปอกับแม่ไพลินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คุณปู่ก็จะทำการทำพิธีนะคะ เส้นกล้าวเส้นไหว้นะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะนะคะ
ไปคันเทลออกไหม อะไร โอ้ย
เอาอะไรเลย
โอ้ย โอ้ย
เสียได้ยัง
มีใครเอาใหญ่ค่ะ เปิดอะไรนะ
มันถึงรถ
ฝังเสาตัว
มันอิ่มตัว
มันต้องไม่รวยฝังเสาตัว
เอามา คอยเฮ็ดเอา
ตัวไหน ตัวใหญ่ เอาไหม
คือหนูเขากัน หลานขอมาสร้างเด้อนี่มาสร้างยายโอปอ แยกลูกแยกแม่ให้ไปเรียนไปนี่แหละ อย่าทะอย่าทวงเด้อขอมาสร้างมันดี ช่วยรักษารักสมรักษาให้ลูกให้หลาน ไปทางไหนมาทางไหนตลอดปลอดภัย อย่าทะอย่าทวงเด้อหนูเฒ่าเฒ่าของกัน พอ แนว ต่อไปข้างหน้า ลูกเขาไอ้นี่ ว่าเขาใจห่วงอะไรกัน อย่าสุขได้มากพี่น้องพี่น้องนี่ก็ได้ เบิ่งบ่ฮอดบ่ทั่วบ่ถึงพี่น้องอยู่ทางใดมา ง่ายก็ง่ายไปง่ายอย่าทะอย่าทวงเทาะ ช่วยจับช่วยเมียนช่วยจับช่วยหนึ่งว่างอะไรนี่ให้ลูกให้หลาน ไม่นั่งธรณีนี่จ้าเด้อ เขา ตอนนี้ ของพ่อของแม่ปู่ย่าตายาย อยู่ทางใดก็มาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อนี่เด้อลูกหลานใหญ่ลูกสร้างนี่ให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ได้ความหายเอานี้ ของบ่ดีเอาลงทะเลไปอยู่วงซุ่มมาเย็นเนี่ยมาอยู่น้ำลูกน้ำหลานเถอะ จ้าเลยจ้าถือเด้อนุ่งเท้าเอ้ย เงินขึ้นพอดีเลยวะเอาขึ้นลงเรื่องไปนะมือนี้มือซ้ำวันดีได้นี่อ๋อจ้าเด้อนุ่งเท้าเอ้ยเอา จ้าในเอ็นมือ พ่อใหญ่อยากกินอีกแล้วเอาไปกิน สงสารลูกให้หลานง่ายง่ายเด้อนี่เขาเอ้ย สมกับแม่ยานางสงสารลูกให้หลานเอา
มัดคอแม่มันดอก มัดคอแม่ทำไม มัดคอลูก
<laughs>
ก็ไปมัดคอลูกนี่มัดคอแม่ทำไม
น้อย
จ้ะ
ลางแม่ครับ
เอา
มันทำติดตัวมาแล้วนะ
ติดตัว โอ้ยหอกหอก หอกหอก
ว่างโคไว้ใช้อะไรหน่อยลอง
จ้ะ
โค
ตะเคาะหยัง
เอาเนาะ
ไว้
พอจานนี้ถือมา ถือมาแล้วแต่ขอทอง
ถือมาแล้ว
เดี๋ยวนับกัน
ไพลินเอ้ย ไปกลับเห็นหน้าลูกคือกันเลยล่ะลูก ปอ
มาเด้อ
เดี๋ยวนะ
เห็น
เดี๋ยว ถอยดู ถอยดิถอยถอยดูถอย ถอย เราป่วยมันหลอมันเลยเนาะเราฟังหน่อย
เออบ่ได้เอามา
เดี๋ยวปล่อยกันขึ้นหนดหนดหนด
หรือใส่ไปก่อนจะไปดึง
ไปยืนถึงปานนั้นเลยสาม ปล่อยข้อเลยวะ มัดข้อบ่
ซุปเปอร์ไซอัน
แต่คนไม่ได้มา
ฮะ
นั่นเลย
ผมค่อยข้อไม่เยอะแต่มัดข้อเลยดีจริง
ผมนี่นะ ต้องมันยาวหรือถอยบอกมันถอย
นั่นดู
ขึ้น
คอยไอ้ฟองคอย
ปาไปยืมคนเรา
แค่เสียบคอแม่ดูนี่ของมันไหน
เอา
ไปนี่เออออก ไหลมา
ถอยปอถอยไป
เอานี่เงา
ตีลังกาตกซะนอ
มัดเลย นั่นละ
ไอ้เดมเหยียบ
เอายัง
เดี๋ยว
แก้
มัดเลยแกเลย
เสียเลยวิ่ง
เออนั่น
ไปยังบ้านไหลที่สาม
เอาส่วนมันซอดเออ
สุดยอดไหม
เขาเร็วงานเร็วกำลังมา หัวลาน
กำลังตื่น เกอะไรยัง
มีดปาดเลย
เกได้
เออแกได้ปาดเลย
แกได้อยู่แกได้อยู่
เลย
แกเลยเด้อ แกเลยแกเลย แกยัง แกเลยนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวเอาเชือกออกก่อน
ประมาณแล้ว
ไปอยู่บ้าน
บึงตัวข้อในเดิน ยังขา
เอา
เลยเนาะ
ไปไปน้อย
1 2 3
ไปละไป
โอ้ยเสือกข้อรุดด้วยนั่นหัว
พยานแท้
ไปแน่ไปแน่ค่อยไปแน่ ค่อยไปไปแน่ ค่อยไปแน่ค่อยไปก่อน
ไปก่อนเลยเด้อ ค่อยๆตอดไปพี่น้อยค่อยๆตอดไปพี่น้อย ค่อยๆตอดไปค่อยๆตอดไปอย่าแรงอย่าทำแรงอย่างนี้
แม่ไพลินก็ ร้องหาลูกนะคะ ปูขี่ไปกันเขียวนั่นมอเตอร์ไซค์ โอปอก็ ไปกับพี่เดย์นะคะพี่ซันเดย์ พาไปแล้วนะคะพากลับบ้าน อาดักใช่ไหม
น่าจะแหละ เอามาดูเหรอ
ไม่รู้
มาดูว่า
น้ำขี่ไปข้างหน้าก็ได้เดี๋ยวพี่ถ่าย
ถ่ายหลังหน้า
ไปให้ มาเร็วมาเร็วกลับบ้านลูกกลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็ว เดี๋ยวจับตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เป็นจุดเป็นจุดไปเลย มาแล้วกลับบ้านกลับบ้านปอเอ้ยกลับบ้านเฮากลับบ้านเฮาเร็วเร็ว <laughs> เก่งมากนะคะมากับพี่ซันเดย์นะคะ กลับบ้านเฮาลูกกลับบ้านเฮา อายะอายะอายะเอ้ยมาหาแม่เด้อ เก่งมากนะคะน้องโอปอไม่ร้องนะคะ โอปอไม่ร้องเลย โอปอมีทัก <laughs> เร็วๆพันฟางแล้วนั่น ไปเลย โอ้ โอ้โอ้กลับบ้านกลับบ้านลูกกลับบ้านกลับบ้านเร็วเร็วเร็ว <laughs> อ้วนยักษ์ของเรานะคะ เก่งมากๆเลยโอ้ยเดินกลับกับพี่ซันเดย์นะคะ เอ้ย โอ้ ลบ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  เดี๋ยวน้องก็เก่งแล้วนะคะน้องกลับบ้านแล้วเข้าโรงเรียนเดี๋ยวก็เก่งแล้วนะคะ ก็ระยะเวลาก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็จะได้เห็นหน้าแม่นะคะก็ไม่ได้แยกไปไหนนะคะก็แค่หย่านมเนาะนะคะพอหย่านมเสร็จก็ประมาณเดือนกว่าๆนะคะก็จะพาแม่ไพลินนะคะมาหาน้องนะคะ โอปอมาแล้ว มูมูมู มูมูมานี่แล้ว มู ออกมานี่มานี่มานี่ มาแล้วนะคะย่นมาแล้วพี่มุกดาเห็นน้องแล้วนะคะ ห้องก็
สวนเลย พักหนึ่งเนาะ
ทำพิธีนะคะ
นั่นนี่ปักบนไหนก็ได้
เซ่นไหว้นะคะบอกกล่าวนะคะ พระครูประกรรมนะคะวันนี้ก็ได้
ไปทำทีเลยก่อน
พาแม่ไพลินกับน้องโอปอนะคะแยก น้องหย่านมแม่นะคะก็เลย มาไหว้นะคะบอกกล่าวนะคะ พระครูประกรรมนะคะที่สวนช้างไทยๆนะคะ
เด้อดูเขาปกกรรมในยานางเจ้าที่เจ้าทางยานางธรณีเจ้าที่พุ่ม มีในเมื่อ นี่เด้อมา อยู่มากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อนี่บ่ได้ลืมได้นี่ได้ยายไอ้ ยายโกนาเจียง
อืม
อีโอปอ โมโจโรงเรียนโมโจอะไรนี่ ตลอดปลอดภัยไปฝึกง่ายๆตกคณะมงคณะตลอดปลอดภัย
แยกโรงเรียนเขาโรงเรียนแล้วก็มาบอก อัน พระครูประกรรม
อื่น
ว่าได้พาโอปอเขาโรงเรียนแล้วเด้อปกปักรักษา
ทางเจ้า เรียก ปกปักรักษาเนาะ
สอนง่ายๆจ้า
สอนง่ายๆนะเขาโรงเรียนเนาะ
เป็นเด็กดีเด็กฉลาด
เด็กดีเด็กฉลาด ให้ร่ำลือกันไป
จ้าให้ร่ำให้ลือให้โด่งให้ดังเป็นซุปตา อย่าได้ฝึกยากอย่าได้
ไอ เปียทุไรทุกไอจบไอ้นี่โอ้ยคนเจ้าเจ็บโต
อันนี้กับ หยัง กับครูฝึกกับคุณครูอย่าดื้อคุณครู
ทำให้
ดีอีกติดเลยกับเสียวมาให้กินอีกหัวนึงกับหัวทาง
ทำเนาะ
นะจ้ะ
ทองเนาะ
สร้างทองสร้างติดในนั้น บ่ต้องยุอันนี้ดอก
จะทับแล้ว
ลูกหลานสิมาอันนี้ มาเลี้ยงมานี่อยู่ดอก
จ้ะคันว่าแม่ไพลินมีข่าวดีติดก็สิมาเซ็นอีกให้ได้กินเรื่อยๆหัวหมูใหญ่ๆ
เส้นอีกนั่นแหละ หัวหมูใหญ่ๆ ใส่เราสมใส่ลูกให้หลานเลี้ยงลูกแล้วก็อย่าให้มีพิษมีภัยของบ่ดีก็เอาลงไปทางอื่น เอาของดีๆมาให้ลูกให้หลานตัวเนาะ
จ้า
สมสา เอาจ่าเด้อหนูเฒ่าเอ้ยนี่ปะกะแม่ยานางยาติตาทานแม่นางโทรณีที่เปียติใจที่เสน่ห์แทงไรหนูยานาก็เอาโรคภัยก็ใครเจ็บ ใจหมดของไม่ดีอย่าเอาเข้ามาเอาของดีๆมาให้ลูกให้หลานให้ชุ่มเย็นคือน้ำเด้อนี่เด้อหนูเฒ่าเอ้ย จ้าไม่ใช่สุข ไม่ใช่ เลี้ยงไม่ใช่ยังก็มากินน้ำกันนะเอิ้นบ่ฮอดเนาะ มาอยู่มากินน้ำลูกน้ำหลาน เจ้านั้นก็ว่าไม่ได้เอิ้นบ่ฮอดบ่นี่ มากินมาอยู่ น้ำลูกน้ำหลาน น้ำน้องน้ำนุ่ง มาอยู่มากิน ความเจ็บบ่ได้ความไข่เอาหนี เอาหนีไปหมด